ซื้อรถที่เนี่ยเวลาดูแลคือทุกอย่างก็เข้ามาบ้านเนี้ยจนจบอะมันครบวงจรก็คือก็เลยแบบเฮ้ยต้องต้องที่นี่แหละ
ใช่ ใช่เพราะว่าจริงๆน้อยมากนะที่จะ
ครบวงจรเนาะ
รถมือสองที่จะมีศูนย์บริการด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่อืมไม่โกหกลูกค้าคือบางอย่างที่เราแบบมองไม่เห็นน่ะเอ่อทางศูนย์ก็จะบอกค่ะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออดีจังอืมค่ะ
อ่าครับผม เอนะครับ เออาทิตย์ครับ เออาทิตย์ศรีพระเพลินครับ
น้องจอมทัพค่ะอ๋อมค่ะอ๋อมสกาวใจค่ะ
ครับผม
บริการดีนะคะแล้วก็แบบเข้ามาแล้วเรารู้สึกถึงมาตรฐานการบริการแล้วก็มาตรฐานของรถการดูแลลูกค้ารู้สึกประทับใจค่ะก็ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาบอกตรงว่าคือเราก็รู้สึกได้ถึงว่าเอ้ยเราต้องออกรถจากที่กับที่เนี่ยมีมาตรฐาน
ครับผม ครับ มีมาตรฐานที่ดีครับ
ใช่แล้วไม่โกหกลูกค้าพนักงานก็จะบอกเราตรงๆว่าตรงนี้มันมีเอ่อตำหนิตรงไหนบ้างหรือคือบอกบอกกับลูกค้าตามตรงอะค่ะตามสภาพรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกถึงความแบบตรงไปตรงมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะอืม
ในบางส่วนที่เราไม่เห็นทางทางน้องเซลล์ก็บอกอย่างละเอียดครับว่ามีตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ ว่าน้องก็ก็จะบอกว่าเออตรงนี้มีมีตรงนี้ต้องเข้ามาดูแลนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออดูแลดีจังเลยชอบค่ะประทับใจ
ครับ ครับชอบครับชอบครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็คงจะมาที่นี่อีกครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ชอบตรงที่ว่าเขามีหลังบ้านดูแลดีด้วยอ่าเหมือนกับว่ามีครบวงจรอ่ะไม่ใช่ว่าซื้อรถที่นี่แล้วเราต้องไปดูแลที่อื่นคือซื้อซื้อรถที่เนี่ยเวลาดูแลคือทุกอย่างก็เข้ามาบ้านเนี้ยจนจบอ่ะมันครบวงจรก็คือก็เลยแบบเอ้ยต้องต้องที่นี่แหละ
ใช่ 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 ใช่เพราะว่าจริงๆน้อยมากนะที่จะ
ครบวงจรเนาะ
รถมือสองที่จะมีศูนย์บริการด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
คือจริงๆแล้วการซื้อรถมือสองเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องยากแล้วก็เป็นเรื่องที่สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องรถเลยเนี่ยค่อนข้างลำบากเลยนะครับเพราะว่า
มันยากนะ อืม อืม
เราไม่รู้เลยว่าคือจะมีอะไรตรงไหนบ้างเพราะรถมันผ่านการใช้งานจากคนอื่นมาอีกทีไงครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรถมือหนึ่งโอเคแหละมาตรฐานมาจากโรงงานนะแต่อันนี้คือผ่านการใช้งานมาแบบไหนก็ไม่รู้แต่ทางเนี้ย บอกถึงจุดต่างๆที่มีปัญหาและจุดที่แก้ไขทุกอย่างอะไรให้เราหมดเลยทุกอย่างว่าแก้ไขให้เรียบร้อยหมดแล้วเราก็เลยสบายใจนะครับ
ไม่แล้วชอบตรงที่ว่าอืมไม่โกหกลูกค้าคือบางอย่างที่เราแบบมองไม่เห็นน่ะเอ่อทางศูนย์ก็จะบอกค่ะว่าแบบเออตรงเนี้ยมันมีปัญหาอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยให้ให้รีบเอามาแก้นะเดี๋ยวกลับมาแก้นะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกลับมาแก้ ออกรถตามเลิกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขากลับมาแก้อ่าอ่า
<laughs> เพราะเรามองไม่เห็นจริงๆอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็เลยรู้สึกว่าเออดีจังอืมค่ะ
อ่า อ่าครับผม ก็อยากฝากนะครับใครที่สนใจรถมือสองนะครับ ที่นี่เป็น
ราคาดี
ราคาดีแล้วก็เป็นหนึ่งช้อยที่ควรต้องมาดูนะครับควรต้องเข้ามาดูเข้ามาดู เป็นที่แรกๆเลยนะครับ
การดูแลลูกค้าการบริการลูกค้ามีกาแฟด้วยเออแล้วก็มีแบบคือเข้ามาแล้วเหมือนเราไม่ได้มาซื้อรถมือสองอ่ะ
อ่ามี ใช่
เหมือนเข้ามาแล้วเรามาออกรถป้ายแดงอ่ะเอาพุ่งตรง
เอาพูดตรง
เออ
ดีกว่าป้ายแดงที่เราไปดูอีก
<laughs> มากันนะคะใครที่แบบว่ากำลังมองหารถมือสองอยู่นะคะก็อยากจะแนะนำที่นี่เลยค่ะ
<laughs> ครับผม
The W Auto ค่ะ
อ่า